ค่ะ อ่า ตลาดหุ้นไทยจะเป็น sideway แบบไหนดีครับพี่ปิงอ่ะค่ำคืนเมื่อวานนี้ก็ฟืบฟืบฟืบอ่า
จริงๆแล้ว ตลาดตลาด
up หรือ down
ตลาดหุ้นอเมริกาผมว่าก็ตอนแรกเดาว่าน่าจะต้องลงอย่างมีนัยยะนะครับ แต่ว่าก็ดูเหมือนมีคืนขึ้นมาได้
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วไม่น่าแล้วแหละ เพราะว่า ตอนนี้มันมันหมดข่าวดีนะหมดข่าวดีเช่นหมดประเด็นเรื่องของ
อืม
เอ่อการรับรู้เรื่องของเงินเฟ้อที่แผ่วลงแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันเรื่องเฟดก็เขาก็ไม่ได้ส่งสัญญาณเบามืออะไรนะเมื่อวานเจมบูลาร์ดก็ออกมาพูดค่อนข้างชัดนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ห้าถึง ห้าจุดสองห้า จะเป็นขั้นต่ำที่จะต้องเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าปีหน้าก็คงได้เห็นขึ้นดอกเบี้ยอีก
ค่ะ
ศูนย์จุดห้า แน่นอนนะฮะจะเป็นขั้นต่ำนะครับนั้นบรรยากาศเรื่องของดอกเบี้ยมันก็ยังค้างอยู่ระดับสูง แต่ว่าสิ่งที่มันกำลังตอนนี้ทยอยทยอยตัวเลขที่มันออกมาเนี่ยกำลังจะชี้ไปว่า recession มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะครับ recession แบบจริงๆนะจะไม่ใช่แค่แบบ
ค่ะ
technical recession จี ดี พี ติดลบสองไตรมาสมันจะไม่ได้เป็นแค่นั้นนะครับแต่ว่ามันจะซบเซาจริงๆเริ่มได้เห็นเรื่องของการเอ่อ
ค่ะ
lay off นะ job cut มากขึ้นนะครับ
อืม
ตัวเลขต่างๆออกมาแล้วแผ่วหมดนะฮะตรงนี้มันจะทำให้ตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยตอบรับแล้วก็จะซึมลงไปเรื่อยๆมันจะไม่ได้ลงแบบรวดเดียวอ่ะแต่มันจะซึมๆอ่ะพี่ม่อนเพราะว่ามันไม่ได้มาเป็นข่าวลบกระแทกทีเดียวแต่สิ่งที่กำลังจะเห็นก็คือสภาพคล่องเนี่ยมันซบเซาไปเรื่อยๆ และยิ่งเกิดเหตุการณ์ตัว เอฟ ที เอ็กซ์ ใช่ไหม คือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าวงล้อของการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอ่ะมันเกิดจากการหมุนสินทรัพย์ลงทุน นะครับเราเล่นอันนี้เล่นหุ้นบางคนก็อาจจะเล่นหุ้นแล้วก็ไปเล่นคริปโตอะไรก็ว่าไปแต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะ เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับมัน ชัดอะไรครับดึงปลั๊กตัวเองออกแล้วเนี่ยแล้วก็ไม่จ่ายเงินให้กับคนเอาไปฝากเงินไว้กับเขาเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์คือสภาพคล่องก็จะสะดุด มันก็จะมากระเทือนถึงการลงทุนในหุ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
อืม ค่ะ
สภาพคล่องนี้ลดลงพร้อมๆกับที่เฟดก็ถอนตังออกอย่างรวดเร็ว เออหุ้นมันจะเลยไม่ได้สามารถจะขึ้นได้ดีอะไรนะครับแล้วผมมองว่านับจากนี้หุ้นอเมริกามันมีแต่จะ drop ลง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  ส่วนหุ้นไทยนะครับสัญญาณมันไม่ดีมาตั้งแต่วันพุธที่เราคุยกันแล้วว่า หนึ่งนะตลาดหุ้นเนี่ยมันค่า basis มันก็เกินกว่าความจะเอ่อเกินกว่าที่ควรจะเป็นทุกวันนี้บวกสองบวกสามยังไงการเปิด short ก็ได้เปรียบมากกว่านะครับอย่างที่สองเนี่ยเป็นอย่างที่คิดเลยว่ามันเข้าสู่ช่วงที่ฝรั่งจะไปแล้ว
ค่ะ
ฝรั่งขายนะครับสุทธิในบ้านเรานะครับสี่วันที่ผ่านมาติดต่อกัน
ค่ะ
เจ็ดพันห้าร้อย ล้านไม่ใช่อยู่ดีๆบทอยากจะขายก็ขายแต่มันเป็นไปตามจังหวะของเขาเขาไล่มาซื้อทำให้เรารู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะซื้อต่อเนื่องแล้วเราจะต้องไป
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ใช่ป่ะสุดท้ายแล้วเขาก็หักคอเราแล้วขายแล้วเชื่อได้เลยว่าฤดูการขายของเขาจะขายยาวไปจนถึงก่อนคริสต์มาส
อืม
เขาไม่ได้ขายแค่หุ้นไทยอย่างเดียวนะครับเขาขายในบอนด์สี่วันติด
ค่ะ
หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านด้วย การขายในบอนด์ก็เป็นอันชี้ชัดว่าเขาได้กำไรจากค่าเงินบาทเรียบร้อยเทคนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นทรงนี้ตลาดเราก็จะยิ่งเงียบและยิ่งตลาดหุ้นตอนนี้มาเจอกับเหตุการณ์อะไรครับ after shock จากเรื่องของ
ค่ะ
More than นะ More than word นะครับ
อืม <chuckles>
ครับ อ่า after shock นะฮะเกิดขึ้นนะครับ เกิดขึ้นก็คือเมื่อวานมันมีโบรกเกอร์ที่สุกต่างสั่งปิดชั่วคราวเกิดขึ้น
ค่ะ
ทีนี้แหละนะฮะมันก็จะนำมาซึ่งนะฮะอาการตื่นตระหนกและความไม่เชื่อมั่นในหลายๆโบรกเกอร์ที่มีธุรกรรมเกี่ยวข้องกับมอ
อืม
ใช่ไหมวันนี้ก็จะเป็นวันที่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็อยากจะทำการขายเอาถอนตังค์และในวันที่คุณถอนตังค์คุณจะซื้อหุ้นปะ
อืม
พี่เข้าใจความหมายไหมแทนที่วันนี้เนี่ยมันจะมีเงินแต่ละคนก็เอ่อซื้อหุ้นขายหุ้นกันตามปกติใช่ป่ะเราต้องมานั่งวุ่นวายกับธุรกรรมถอนตังค์พอเราถอนตังค์เราจะมีซื้อหุ้นบ้างไหมไม่มีแต่ว่าวันนี้มูลค่าการซื้อขายมันจะหายไปแน่นอนเพราะคนจะเอาเวลาส่วนหนึ่งไปถอนตายตังค์แต่ถามว่าจะถอนกันเยอะไหมอันนี้ผมไม่รู้แต่ผมรู้อย่างเดียวว่าวันนี้ต้องมีอ่ะใช่ไหมก็ทำให้มูลค่าการซื้อขายโดยรวมลดลงแล้วก็บรรดาหุ้นกลางหุ้นเล็กก็จะซบเซาแบบเรื่อยๆซบเซาไปเรื่อยๆเที่ยวนะครับพี่มอน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะๆ อืม ค่ะ อืม โอเค ถ้างั้นก็ไม่มีหุ้นแนะนำ หรือยังมีหุ้นแนะนำอยู่คะ?
ก็ก็ยังแนะนำก็เมื่อวันพุธเราคุยกันใช่ไหมครับผมก็ยังชอบอยู่เหมือนเดิมครับงบออกมาแล้วดีมากนะครับแล้วก็เกินกว่าคาดแล้วก็ในกลุ่มโรงแรมเนี่ยมันอย่างเช่นเอราวัณกับเซ็นเทลอาจจะยังขาดทุนอยู่แต่ปีนี้จะขาดทุนน้อยกว่าคาดและปีหน้าจะพลิกกลับมาเป็นกำไรทีนี้ทำไมถึงเรื่องมินเพราะมินแอากาศยังไม่ได้ขึ้นที่มอนถามผมไปเมื่อวันพุธว่าเอาไม่กลัวเรื่องโปแลนด์ไม่กลัวเหรอก็เรียบร้อยแล้วไงพี่ว่าโปแลนด์เขาก็เอานาโต้เข้ามาบอกแล้วว่ามันเป็นขีปนาวุธจากฝั่งยูเครนเองอ่ะจบไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นฝั่งยุโรปเองก็ยังไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นมิ้นก็ซื้อได้ต่อครับผมก็ยังคงชอบอยู่แต่ว่าเราคงซื้อระหว่างกำไรเร็วๆนี้ยากเพราะว่าตลาดมันค่อนข้างซบเซาถ้าคุณจะหวังกำไรเนี่ยคุณต้องหาจังหวะดัก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะๆ อืม ๆ อ๋อไม่มี อืม ค่ะ
short ดีกว่านะพวก เอส
อืม
พี เอ็กซ์ เอ็ม ดี เอ็กซ์ ดี เจ ไอ คุณก็หาจังหวะดัก put พวก เอ็ม ซี
ค่ะ
พวก เอ็ม ซี เอ อ่าคุณก็เป็นหาจังหวะหรือพวกหุ้นฮ่องกงคุณก็เป็นจังหวะอะไรครับจังหวะดัก long call นะครับดีกว่านะครับโดยเฉพาะเมื่อวานเนี่ยอาลีบาบารายงานงบออกมานะครับแต่ปรากฏว่างบออกมาแล้วแม้ว่ามันจะดูไม่ค่อยโอเคแต่มันก็เป็นผลจากการที่จีนล็อกดาวน์ทำให้หุ้นอาลีบาบากลายเป็นว่ามองไปที่อนาคตหุ้นมันขึ้นซะอีกหุ้นมันขึ้นด้วยเมื่อคืนผมคิดว่าเราก็ไปเน้นอาลีบาบาได้หรือจะเป็นเน้น
อืม ค่ะ ค่ะๆ
Tencent ก็ได้นะครับ ซี สองสามศูนย์หนึ่ง บี Tencent สี่สิบเอ็ด ซี สองสามศูนย์หนึ่งบี
อืม
หรือจะเป็นบาบาก็แล้วแต่นะครับหรือจะเน้นไปที่หุ้นจีนช่วงนี้ลงยากอยู่แล้วเพราะว่า
อาใช่
รัฐบาลจีนออกมาออก ยี่สิบ มาตรการที่ดูเหมือนเป็นการเปิดทางไปสู่การคลาย zero COVID นะครับ เอ็ม ซี เอ ห้าศูนย์ สี่สิบเอ็ด ซี สองสามศูนย์สอง เอ ดูน่าสนใจ ส่วนถ้าเป็นหุ้นอเมริกาอีกทีหนึ่งนะฮะผมก็ยังคงเหมือนเดิมว่าไปที่หน้า
อืม
put นะเดี๋ยวผมขอแชร์รูปนะครับ
พูดดีเจไอ อ่าได้ค่ะ
ได้ ดี จีไอ สี่สิบเอ็ด พี สองสามศูนย์สาม เอ เอ็น ดี เอ็กซ์ สี่สิบเอ็ด พี สองสามศูนย์สาม เอ เอส พี เอ็กซ์ สี่สิบเอ็ด พี สองสามศูนย์สาม เอ นี่คือหน้า put แต่ถ้าเกิดเป็นพวกหุ้นจีนก็ เอ็ม ซี เอ ห้าศูนย์ สี่สิบเอ็ด ซี สองสามศูนย์สอง เอ หรือเจ้า Tencent สี่สิบเอ็ด
อืม
ซี สองสามศูนย์หนึ่ง บี ก็ได้ เขียนนะครับ
อืม อืมอืมอืม
นะครับส่วนหุ้นไทย มันหาตัวที่แบบว่าโหจะขึ้นเหนือฟ้าบาดาลในวันนี้เหนื่อยยากนะแต่ว่าถ้าจะเอาผมเอามิ้นท์แล้วก็พวกกลุ่มโรงพยาบาลก็อุตส่าห์ลงมาเยอะด้วยเพราะว่าฝรั่งเขาจะ
ฮะ
take ออกใช่ป่ะเขาก็ขายตัวที่เขาได้กำไรไปเยอะอ่ะเขาขายโรงพยาบาลเขาขายมาเราก็รับแค่นั้นเองเพราะผมเชื่อว่าปีหน้าพวกกลุ่มหุ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
defensive จะเอาตัวรอดได้ในยามที่ global เอ่อ global recession เกิดขึ้นนะครับ
อืมได้ได้ได้ค่ะ ก็ประมาณนี้ส่วนคำถามนักลงทุนนะเดี๋ยวพี่ขอดูคำถามนักลงทุนกันก่อนนะฮะ เอ่อ more than one <laughs> morning โอเค <laughs> ไม่มีใครสะดุ้งสะเทือนเพราะเราไม่ได้เล่นมอกับใครเขาอยู่แล้วนะฮะ พี่มอนเชื่อว่านักลงทุนใน Business Line อะไรก็ไม่น่ารวมตัวไปเนาะ อืมอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องราวของข้อมูลนะฮะในตอนนี้ อืม เอาจริงๆแล้วพี่ม่อนเห็นกลิ่นไม่ดีนะฮะในช่วงหนึ่งเหมือนกัน แต่พูดไปสองไผ่เบี้ยยิ่งเสียก็ไม่เป็น อะไรแต่เราก็เตือนนักลงทุนนะฮะในบางบางเรื่อง นะไม่มีคำถามกับพี่ปิงเลยเหรอเงียบกริบ
เงียบเลย
แล้วหุ้นพวกเอ่อชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
เขาเอาเวลาไปนั่งถอนตังกันอยู่ก็ได้นะพี่
พี่ไม่มีบัญชี เอช เอ พี่ไม่ต้องไปถอน
<laughs>
อ่ะใครมีก็ไปถอนนะจ๊ะอ่ะไปดูในส่วนของเอ่อ หุ้นตัวอื่นในตอนนี้พวกเอ่อหุ้นอิเล็กทรอนิกส์เป็นยังไงบ้างพวกเดลต้านะกลับขึ้นมานะคะพี่ปิงตัว เค ซี อี อะไรเงี้ยฮะ
ก็จะเทรดเก็งกำไรก็ได้นะครับเพราะว่า
อืมอืม
เอ่อไตรมาสสี่ก็จะเป็นไตรมาสที่ดีต่อเนื่องจากไตรมาสสามไตรมาสสามงบออกมาดีไตรมาสสี่ก็ดีต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ อืม
เพียงแต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ ฝั่งของยุโรปอ่ะมันกำลังจะเกิดพวก recession เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
earning ในปีหน้ามันอาจจะไม่ได้โตอย่างที่คาดหวังก็ได้นะครับแล้วก็
ค่ะ
เห็นขึ้นขึ้นมาเนี้ยอาจจะมีการสับขาแล้วก็ปรับลดลงเร็ว จริงๆแล้วถ้าเกิดจะเอาอะไรผมอยากจะไปเอาพวกโรงไฟฟ้ามากกว่าเพราะว่าไตรมาสสี่มันจะเห็นเรื่องการ
อืม
turnaround ได้อย่างเช่น จี พี เอส ซี
อ่าฮะเพราะอะไรฮะ
ครับแล้วก็ ปีหน้าก็จะกำไรฟื้นมันก็จะมีหลายๆโปรเจกต์ที่เริ่ม run ครับพี่เช่นเดียวกับบีกริม
อืมอืม ค่ะค่ะ
เช่นเดียวกับบีกริมบีกริมเนี่ยจะอาจจะเห็นว่าตัวเลขขาดทุนเยอะใช่ไหมครับแต่มันจะเริ่มดีขึ้นในไตรมาสสี่แล้วก็ปีหน้าน่าจะได้เริ่มเห็น
อืม
earning ที่ดีขึ้นจริงๆแล้วโรงไฟฟ้า ดูน่าสนใจถ้ามันจะมีการย่อลงมา แต่ว่า
อืม
ที่ชอบที่สุดในเรื่องการ turnaround นะแต่พูดแล้วอย่าโกรธผมนะหลายคนก็อาจจะเซ็งกับผมเรื่องนี้
อืม
พวกไฟแนนซ์
อืม
พวกไฟแนนซ์ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเราสังเกตได้เลยนะครับว่า earning อ่ะมันทำ new high ขึ้นนะครับ อาจจะมี earning ที่ drop ลงมาบ้าง แต่โดยภาพรวมแล้วอ่ะ earning ต่อปีมันยังปรับเพิ่มขึ้นอยู่ ใช่ป่ะ แล้วในอนาคตข้างหน้าผมไม่คิดว่า earning มันจะกลับไป drop อีกแล้ว เพราะว่าเราพ้นจากโควิดแล้ว แต่ราคาหุ้นมันลงมามากเกินไปจนทำให้
ค่ะ
valuation ตอนนี้ถูกมากๆ มันเหมือนรอวันขึ้นอ่ะพี่
อืม อือๆ
มันไม่ใช่ว่าสวัสดิ์ เอ็ม ที ซี จะไม่เคยทำตัวแบบนี้นะ เคย แบบว่าลงแบบงี่เง่ามาเรื่อยๆ แต่สุดท้ายแล้วบทมันจะขึ้นมันขึ้นเป็นปีเลยอ่ะ ผมว่าถ้าเราดูทิศทางจากเรื่อง earning แล้ว ผมผมคิดว่าราคาตรงนี้มันมันถูกมากกับการที่เราจะซื้อถัวเฉลี่ย
ค่ะ
หรือมีอยู่เก็บไว้แล้วก็หรือถ้าใครยังไม่มีก็ซื้อเพิ่มได้นะครับ
อื อ ๆ ๆ ๆ อา โอเค ก็มีสวัสดิ์ เอ็ม ที ซี เหมือนเดิมนะคะ สอง ตัวคู่กัน
ติดล้อก็ได้ครับ ติดล้อก็ได้
อ
นะคืรับ
ม
เดี๋ยวพอดีมีภาพกราฟ future ให้ดูนะครับพี่อันนี้เป็นกราฟรายห้านาทีของซีรีส์
ค่ะๆเออ
Z นะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็นกราฟ
ค่ะ
basis นะครับ ก็ผมกำลังบอกว่าตอนนี้ basis อะมันสูงเกินกว่า theory นะครับ แล้วบางช่วงมัน basis มันไปถึงสอง
อืม
สองจุดหรือสามจุดด้วย การเปิด short ยังไงก็ดูแล้ว ดูน่าสนใจแล้วก็ดูได้เปรียบนะครับ
อืม อืม
ก็
อืม
รอดูแล้วกัน เราอาจจะไม่ต้องรีบร้อน
แล้วตรงไหนคะ
short ตอนนี้หรอก
อา
แค่เราอาจจะรอมันเทลงมาครับ ผมว่าเดี๋ยวรอเทลงมาเราค่อยตามก็ได้ เช่น เทลงมาต่ำกว่า เก้าแปดศูนย์ อย่างเงี้ยนะครับ ต่ำกว่า low วันนี้ปุ๊บท่านก็คดเคาะ
อืม
short ตามก็ได้
อ๋อ ต รอให้มันหลุดก่อนเนาะ ตอนนี้มันเด้ง ๆอยู่เนาะ
ใช่
โอเค
ใช่
อะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับตัวการเล็ง short เก้าแปดศูนย์ นะคะ รอหลุดนะคะนักลงทุน อะ แต่หุ้นที่
ครับ
ที่ ที่ดันขึ้นมาในรอบนี้ก็เป็นหุ้นที่โซนล่างนะคะ ตัว ซี พี ออล ใช่ไหมคะ ฮาน่า
ใช่ก็เห็นได้ชัดอะพี่ว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับอุปโภคบริโภคในประเทศ
พวกชิ้นส่วน Advance อืม ๆ
อุปโภคบริโภคในประเทศ อะไรก็ตามที่มันเป็นเหมือนกึ่งกึ่งปัจจัยสี่มันมาอยู่แล้ว ซี พี ออ แมคโครสบาย
อืม
เรามีอยู่แล้วเป็นหนึ่งในตัวที่เราเขาเรียกว่าโฟกัสมานานอยู่แล้วโดยเฉพาะแมคโครนะครับ
อืม
ก็สบายให้มันขึ้นไป
ค่ะๆอา อา แม็คโครก็มาเนาะ อืม
ได้กลับมาสามสิบเจ็ดบาทแล้วดีใจมากเนี่ยพี่
แล้ว แล้วหุ้นแบงก์พวก ที ที บี พวก เอ่อ เคแบงก์ พวกอะไรนั้นล่ะคะ พวกหุ้นแบงก์เป็นยังไงบ้าง
ก็ แข็งแกร่งอยู่แล้วครับ ยืนได้รอเศรษฐกิจฟื้นนะครับ
อืม
ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เค ที ที บี ไม่มีอะไรน่าห่วง K-Bank ก็ดูแล้วราคาถูกถูกจนน่าเอานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เคเค
อืม
พี ก็มีการลงลงมาจากเรื่องของเอ่อเอี่ยวกับอะไรโบรกเกอร์ใช่ไหมนะครับ ก็ก็น่าเก็บไปก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ
ค่ะๆ อา ถอยมาก็ซื้อใช่ไหมคะ สำหรับหุ้นแบงก์ อืม
โอ้ ซี พี ออ จะมาหกสิบสี่บาทแล้วนะครับ
ค่ะๆ อืม บวกมาแรงเนาะ ได้จากบอลโลกหรือเปล่า อ่า แล้วก็ เดลต้า ฮาน่า เค ซี อี เด้งขึ้นมาหมดเลยเนาะ
ครับ
อืม ก็แปลก ไม่แปลกใช่ไหม เพราะมันอยู่โซนล่างหรือว่ามันเป็นยังไง
ใช่ครับ
งบ งบมันเต็มที่แล้วใช่ไหม
ก็
งบ
คือแต่ว่าพวกนี้มันเล่นกันขึ้นมาแต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึงว่า
อือ ๆ
earning มันอาจจะไม่ได้รันเหมือนอย่างที่เราคาดหวังได้นะครับ พวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
อืม ค่ะ แล้วหุ้นประกันพวก เอ่อ บี แอล เอ พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที แอล ไอ พวกนี้ยัง ยัง ยังไงต่อคะ
ตอนนี้เราอาจจะรู้สึกว่า ดอกเบี้ยมันมันไม่แน่นอนนะครับแต่ด้วยทิศทางดอกเบี้ยเนี่ยมันดูเหมือนอาจจะ drop ลงบ้างในช่วงนี้นะครับแต่โดยภาพรวมแล้วดอกเบี้ยมันก็สูงขึ้นนะครับแล้วปีหน้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอาแค่เฉพาะรายการพิเศษของ บี แอล เอ นะครับ
อืม
ก็ทำให้ earning มันอาจจะ growth ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้นะเพราะฉะนั้นราคาที่ลงมาต่ำแบบนี้ผมว่าใครมีอยู่ก็ถือต่อไปในระยะยาวได้นะครับส่วนใครยังไม่มีก็ยังไม่ได้การแนะนำให้เข้าไปเอาเพิ่มหรือเข้าไปเก็งกำไรเพราะมันไม่มีประเด็นบวกในช่วงนี้มันไม่มี catalyst อะไรนะครับ
อ๋อ แปลว่าคนมีก็ถือต่อ
ใช่
โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ อืม โอเค อ่ะ ประ เดี๋ยวก็ว่ากัน พี่ปิงตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลหรืออยู่บ้านแล้วคะ
อยู่บ้านครับโอ้เพิ่งเห็นสิริพี่
อืม เป็นยังไงแสดง
มาแตะแตะบาทสี่สิบแล้วสุดยอดสุดยอดเลยนะ
อืม อื ม
สิริ
ขึ้นมาเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อืม
ใช่จากวันที่เราคุยกัน
จากหนึ่งบาทต้น
โอ้โห
ๆ อ่ะ ดีนะพี่ไม่มี ก็เลยไม่ตื่นเต้นไปด้วย
นะฮะครับ
<laughs> พี่ปิงมีใช่ไหมพอร์ต อืม ได้เลย ได้เลย อ่ะ แล้วพวกหุ้นตัวใหญ่ๆ
ครับ
ปตท ปตทสผ.ล่ะคะพี่ปิง
ปตทไม่น่าสนใจพี่ช่วงนี้ผมผม
อืม
ผมลดเวทพลังงานไม่ค่อยได้น่าสนใจอยู่แล้วไม่ชอบนะครับพอแล้วอ่ะมันเก็งกำไรกันมามากเกินละแล้วก็สังเกตได้ว่าน้ำมันก็ลงมาสองสัปดาห์ติดแล้วทั้งทั้งที่ควรจะขึ้นดังนั้นกลุ่มพลังงานดูไม่น่าสนใจครับก็เน้นไปที่นี่แหละ
หลุด หลุด อืม อืม
domestic
แล้ว
consumption นะครับ
หุ้นปั๊มล่ะ ปั๊ม โอ อาร์ ปั๊ม พี ที จี
จริงๆแล้วจริงแล้วถูกจนน่าสนใจนะครับแล้วเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงแบบหน้าหนาวด้วยท่องเที่ยวอ่า
อืม เดินทางอืม
ก็เลยน่าเอา โอ อาร์ ก็ถือว่าถูกครับน่าสนดีครับ
อืม อืม อ่ะ ก็ลองดูนะ หุ้นน่าท่องเที่ยวก็พวกปั๊มต่างๆนะฮะ คนก็จะเข้าไปใช้บริการมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ โอเค
ครับ
อ่ะ แบมนะคะ พี่ปิงมีนักลงทุนฝากถามถึงหุ้นแบม
มันก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่ earning ไตรมาสสี่จะต้องดีขึ้นและปีหน้าก็ฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับราคาตรงนี้ถือว่าน่าสนใจถูกดีถูกดี
อืม
ถูกดีนะครับก็เก็บได้ครับ
แต่ไม่ขึ้นใช่ไหมฮะ
เออแต่ว่าจะขึ้นไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันครับก็ต้องรอเวลาแต่ถูกนะผมว่าถูกนะ
อ่า อ่าโอเค ถูก อ่า แล้วไม่ต้องถามเช้าถามเย็นด้วยนะ หุ้นแบมอะ
ผ่านได้
เล่นเก็งกำไร เอ่อ ถามได้ใช่ไหม
ผ่านได้แล้วก็ตอบเหมือนเดิมก็แค่นั้น
<laughs>
ผ่านได้เราก็ตอบเหมือนเดิม
โอ้ยได้ละ อ่า ราคาถูกดีแต่จะขึ้นหรือเปล่านะนักลงทุนนะ หุ้นแบมแบมนะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับข้อมูลการลงทุน
ครับพี่
อ่ะ ขอบคุณค่ะพี่ปิงขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ม่อนครับ
ค่ะ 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 ก็ตอนเช้านะฮะ ในช่วงหุ้นทิมตาพี่ปิงก็มามีหุ้นที่ เอ่อ ราคาดูอาการกันไปนะฮะ แนะนำหุ้นมิ้นท์นั่นเองนะคะ นักลงทุนค่ะ อ่ะ ก็ลองดูนะฮะ ในมุมมองของ เอ่อ จริงๆแล้วบลจ.นี้ อ่า กองทุนเขาจะเล่นยาวนั่นเอง นักลงทุนลองดู ก็ถือยาวนะฮะ อ่า ส่วนเล่นสั้นๆอะไรต่างๆ ก็ตามดูทางด้านกราฟเทคนิคนั่นเองนะคะ นักลงทุนค่ะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ อ่า ส่วนนักลงทุนเองที่ติดตามรายการ